ในยุคที่เงินทองหายากเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี หลายคนต้องไปกู้เงินกับสถาบันการเงิน และหลายคนต้องไปกู้เงินนอกระบบ เพราะไม่สามารถกู้เงินในระบบได้ ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างในการใช้เงิน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการกู้เงินจากแอปใน App Store ว่าแอปไหนได้เงินจริง แอปไหนควรระวัง และแนวทางในการสังเกตแอปที่ถูกกฎหมายภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย คลิปนี้อาจมีการพาดพิงถึงแอปกู้เงินนอกระบบหรือนิติบุคคล ที่ทำแอปกู้เงินนอกระบบ ไม่ได้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงการแสดงหลักฐานจากข้อเท็จจริง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม อันดับแรกมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ใครคือผู้ให้บริการแอปกู้เงินถูกกฎหมาย ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยบ้าง จากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย แบ่งผู้ให้บริการออกเป็น สอง ประเภท คือ สถาบันการเงินจำนวน สามสิบเก้า แห่ง และนอนแบงก์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่ง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description เพื่อคนที่สนใจสามารถกดลิงก์เข้าไปตรวจสอบแอปกู้เงินได้จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ข้อควรรู้สำหรับการกู้เงินผ่านแอป หนึ่ง ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแอปผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยเอาชื่อบริษัทผู้พัฒนาไปค้นหา ถ้าบริษัทนั้นไม่มีรายชื่อก็แปลว่าเป็นแอปกู้เงินนอกระบบ สอง ไม่มีการโอนเงินก่อนเด็ดขาด ถ้ามีสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน เพราะหากมีค่าใช้จ่ายเช่น ค่าธรรมเนียม ธนาคารหรือสถาบันการเงินจะหักจากยอดโอนเสมอ ถ้ามีแจ้งให้โอนเงินแปลว่าคุณโดนมิจฉาชีพหลอกแล้ว และมิจฉาชีพมักมีกลลวงให้คุณโอนเงินเพิ่มเรื่อยๆ เช่น แจ้งว่าคุณกรอกข้อมูลผิด ต้องโอนเงินเพิ่มเพื่อแก้ไข หรือขู่ให้กลัวว่าถ้าไม่โอนจะฟ้องศาล หรือหลอกล่อว่าจะเพิ่มวงเงินให้ เป็นต้น แล้วแอปกู้เงินนอกระบบดูยังไง หนึ่ง เอาชื่อบริษัทไปค้นหาจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วไม่เจอรายชื่อบริษัทนั้นๆ สอง เช็คความน่าเชื่อถือของตัวแอป ไม่ว่าจะเป็นข้อความโฆษณาใน description รูปภาพ อีเมล อาจจ้างนักพัฒนาคนเดียวกันหรือทีมเดียวกัน เพราะจะสะกดผิดเหมือนเหมือนกัน และจะไม่มีอีเมลขององค์กร แต่จะใช้เป็นฟรีอีเมลอย่าง Gmail เป็นต้น สาม เช็คความน่าเชื่อถือของบริษัท ตรวจสอบจากเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สังเกตวัตถุประสงค์ของบริษัทจะไม่ใช่การปล่อยสินเชื่อ เพราะถ้าหากประกอบธุรกิจสินเชื่อจะต้องได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย สี่ ดูรีวิวที่ได้คะแนนน้อยๆ คะแนนเยอะๆไม่ต้องดู เพราะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าม้า ความเสี่ยงหากใช้บริการแอปกู้เงินนอกระบบ หนึ่ง อาจถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด หรือแม้กระทั่งถูกทวงหนี้เกินขอบเขตของกฎหมาย หรืออาจถูกคุกคาม เป็นต้น สอง ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหล ก็คือข้อมูลส่วนตัว ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เงินเดือน ข้อมูลการทำงาน ที่เรากรอกไปตอนสมัครนั่นแหละ ที่อาจโดนถูกนำไปขายในตลาดมืด หรือขายให้แก๊งมิจฉาชีพ เป็นต้น คำถามที่อยากถาม ทำไมบริษัทระดับโลกอย่าง Apple ที่มีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยระดับสูง ไม่มีการคัดกรองแอปกู้เงินเหล่านี้เลย มิหนำซ้ำยังปล่อยให้มีการโฆษณาอีกด้วย ผมจำคำพูดของ Steve Jobs ที่เคยพูดไว้เกี่ยวกับการอนุมัติแอป ว่าทำไมมีแอปที่โดนปฏิเสธว่า
The number one reason, it doesn't function as advertised. It doesn't do what the developer says it does, so we tell the developer to change the app or the description.
ผมได้ร้องเรียนไปยัง Apple และธนาคารแห่งประเทศไทย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีนี้แล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้าหรือมีมาตรการใดๆออกมา หากผู้ชมท่านใดรู้จักนักร้องเรียน สามารถคอมเมนต์แจ้งได้ หรือสามารถแชร์คลิปนี้เพื่อให้นักร้องผ่านมาเจอและนำไปเป็นประเด็นในสื่อ เพื่อให้บริษัทหรือองค์กรเหล่านี้ ได้กระทำการใด ๆ ที่เป็นการปกป้องประชาชน และรับผิดชอบต่อสังคมบ้าง สุดท้ายนี้ ฝากข้อคิดไว้เตือนสติ เงินทุกบาทมีค่า จงใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และประโยคสุดคลาสสิก การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ